หลายๆท่านคงสงสัยใช่ไหมคะว่าเสียงการแจ้งเตือนเมื่อสักครู่นี้มันคือเสียงอะไรและมีวิธีปิดอย่างไรบ้างเดี๋ยววันนี้นะคะแม่หญิง เอ็ม จี ก็จะมาทำให้ดูค่ะ เสียงการแจ้งเตือนเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือเป็นเสียงการแจ้งเตือนความเร็วเมื่อเราขับรถเกินความเร็วตามที่ป้ายบอกทางข้างถนนกำหนดนะคะเรามาเริ่มกันตรงที่แผนที่นะคะและมาที่เส้นสามเส้นตรงนี้ค่ะและไปที่การตั้งค่า มาที่เสียงค่ะมาที่การแจ้งเตือนและเสียงค่ะตรงนี้ค่ะกด ปิดค่ะตรงนี้ค่ะ ภาพและเสียงเรากดภาพอย่างเดียวค่ะและกดกลับค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะไม่มีเสียงรบกวนเราอีกแล้วนะคะ เราก็จะขับขี่ได้อย่างสบายใจเป็นไงบ้างคะวันนี้แม่หญิง เอ็ม จี มาบอกเคล็ดลับดีๆในการปิดเสียงการแจ้งเตือนแล้วฝากเพื่อนๆ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจ เอ็ม จี สุพรรณและแม่หญิง เอ็ม จี สุพรรณนะคะเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เก้า ห้า หก สอง เก้า หก วันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย